สวัสดีกันอีกแล้ว วันนี้ก็มาถึงวันหยุด ที่หยุดแล้วต้อง ไม่ได้เที่ยวครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไป ดูว่า บ้านที่เราซื้อไว้ เป็นยังไงบ้างซื้อบ้านแล้วนะจ๊ะ ไปดูกัน เราก็จะเข้า บ้านกันเถอะ ตอนนี้ในระหว่างที่ช่างยังไม่มานะ อันนี้เป็นบ้านไซส์เล็ก ของฟูยุ ชื่อฟูยุนะครับ ไปดูข้างใน อันนี้คือ ที่เก็บของ นะที่เก็บของ นะ เนี่ยที่เก็บของ ก็สูง ประมาณนึงนะ ข้างในก็ งี้ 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 เดี๋ยวรอ ช่าง ตรวจบ้านมาอีกทีหนึ่ง ไปเข้าบ้านได้ จ้าเอ๋ นี่เป็น ห้อง รับแขกนะครับ มาประมาณนี้ มุม นี่คือหน้าบ้าน นะหน้าบ้านไฟ 1 2 3 4 5 6อันนี้ที่มา เมื่อกี้ สวัสดีสิ โอ้ไปลีลาที่หายเลย <laughs> อันนี้ห้องน้ำใต้บันได
ไม่รู้ห้องซักรีด ห้องซักรีด
ตกใจ ห้องน้ำใต้บันได นี่นะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้คือไฟ ตรงนี้เหรอ อ๋อ นี่คืออะไรไม่รู้ นี่ไฟ เปิดไฟห้องน้ำปุ๊บ พอเปิดไฟห้องน้ำก็จะเป็นอย่างนี้ นี่นะ ห้องน้ำชั้นล่าง ต่อไปก็ห้องครัว ห้องครัวนี่ห้องครัว ห้องครัว
เดี๋ยวเราจะทำการ built-in ห้องสองห้อง เป็นห้องสาม
อันนี้ห้องครัวคือมีทำ เคาน์เตอร์ไว้ให้แล้ว
ทำไมรู้สึกว่าตัวอย่างบ้านกว่า
เปิดน้ำหรือยัง น้ำไหลแรง เพราะว่าเขาเตรียมให้เรา ตรวจบ้านนะครับ อันนี้ก็
ว้าวเขาเปิด
คัดเอา นี่
บอกเลยเกิดเหรอ
เขาบอกว่าเปิดบ่อให้เราดูก็เดี๋ยว ช่างมาลบสิคะ
แต่ว่าหญ้านี่คือตายแล้วนะ
โอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเคลียร์
โอ้ยมดเต็มเลยเนี่ย
ดีแล้วมดหนีไงมด
มีอะไรจะ
หนีน้ำท่วม
มันจะดีขึ้นมา ไม่มันจะดีขึ้นมาหาเรา
ล็อกก่อนนะ
แต่บ้านไม่ร้อน
นี่นะอันนี้น้องมดอยู่นี่
เย็น พื้นเย็น
ไปดูชั้นสองกัน รอช่างมาไปนำไป
ไปไปก่อน
นี่ก็ เป็นไม้ไหมไม้ใช่ไหม ไม้ แต่ว่านี้เป็นปูน อันนี้ที่
เฮ้ยมีอะไรยุงหมอหมูตัวอย่างใหญ่อ๋อ ตัวใหญ่มาก
แถวนี้มันเป็นป่าไง
เนี่ยมันกินเลือดไก่มาไม่รู้
ก็อันนี้ ตรงนี้รู้สึกจะมาเก็บมุมไปแล้วหน่อย แสดงว่าเข้ามาเก็บอยู่นะ นี่คือหน้าต่างชั้นสอง ห้องนี้เป็น master bedroom ส่วนอันนี้เป็น ห้องน้ำบน ที่สอง นะครับ อันนั้นก็แมงมุมนู่นแมงมุม อันนี้คือข้างบน ก็เดี๋ยวทางช่างก็น่าจะขึ้นไปดูว่าอะไรรั่วหรือเปล่า ต่อไปนี่ master bedroom ของเรา นี่นะครับ ประมาณนี้ ก็เขาหันหัวให้แล้ว ว่าให้หันหัวไปทางนี้ ของเราหันทิศใต้นะครับ เขาก็จะให้เราหันหัวไปทิศตะวันออก มีปลั๊กไฟหนึ่ง ปลั๊กไฟสอง มี USB ให้ด้วย แล้วก็ อันนั้นทีวี โอเค อ่ะลองเปิดไฟ ปึ๊บ นี่ไฟ ปกติ มันก็แอร์ที่แถมทุกบ้าน
ไม่เปลี่ยนสีเลย
อันนี้ก็ ช่องนี้จะทำเป็น ตู้เสื้อผ้าตรงนี้บิวมั้ง เดี๋ยวรอตกลงก่อนงบน้อย อันนี้ห้องน้ำของ Master Bedroom นะครับ ก็จะเป็นนี่ ชักโครกอัตโนมัติ เปิดมาจะงูไหมไม่งูไม่เจอ นี่อัตโนมัตินะครับ เนี่ย ใช้ไม่เป็นอ่ะ โอ เค ก็ประมาณนี้ ไปดูอีกสองห้อง ดูอีกสองห้อง ก็อันนั้นห้องของเล่นผม อันนี้ห้องคน มาพักกับ ห้องพัก ไปดูห้องของเล่นก่อน
ไม่
นี่ มีห้องของเล่นกลิ่นสีใช่ไหม
อืมเหมือนเขาต้อง
น่าจะมาเก็บสีเพิ่มนะครับ น่าจะมาเก็บสีเพิ่มเพราะว่า โอนจองโอนอะไรเรียบร้อยแล้ว โอเคอันนี้ นี่นะมีไฟสองดวงหนึ่งสอง เปิดไฟ โอเคไง สวยงาม นี่คือวิวห้องนี้ นะครับก็จะเห็น อีกบ้านหนึ่ง แล้วก็ข้างนอก โอเค ต่อไปดูห้องพระ กับห้อง นอน มีแมลงด้วยแมลง นิดหน่อย ข้างบนก็มี อันนั้นเผื่อ เสียบปลั๊กเราเตอร์ อะไรพวกนี้อันนี้ต่อไป ห้องนี้มี4ดวงห้องโน้นมี2ดวง นี่นะครับ อันนี้ของบ้านเรา อันนี้ก็จะเป็นบ้านแฝดที่ เชื่อมต่อกัน ได้ประมาณนี้นะ ก็คง ไม่มีใครปีนมาหรอก โอเค เปิดช่วย นะ ข้างนอกก็เป็นป่า ตรงนั้นก็จะเป็นบ้านคน โอเค อันนี้ก็ล็อก อัตโนมัติ ไม่มัด
ไม่แต่
โถแล้วก็ล็อกนี้กันเหนียวปึ๊กมา วิวต่อไป โอ้สวยมาก นี่ ผมก็จะมีวิวจากห้องหน้าต่างประมาณนี้นะครับ อะไรมัชชิมะ
นี่ลมเข้าตลอดเลยเปิด
เหรออ๋อลมผ่านเหรอ
ใต้ ก็คือไม่ร้อน
โอเค ประมาณนี้ ก็ นะ ตอนนี้จะเป็น
นี่เปิดไว้ เปิดให้ลมมันโฟล
บ้านหลังแรกนะครับส่วนที่อยู่ปัจจุบันก็เป็น คอนโด ที่เพิ่งผ่อนหมดแล้ว เป็นไงล่ะ เพราะใครเพราะแม่ช่วย
เฮ้ยนี่เขาเปิดอันนี้จิ้งจกจะออกไหมเนี่ย
ระวังจิ้งจกนะจ๊ะ
เหมือนโกแบบไม่สนิทอ่ะ
ก็เนี่ยแหละครับไง ทำ YouTube มาจนซื้อบ้าน
เหรอ
ซะที่ไหนล่ะทำงานสิโอ้ ถ้าไม่ทำงานจะมีตังค์ซื้อไหมล่ะ นะครับ เดี๋ยวรอช่างมาอีกทีหนึ่ง
เปิดให้ลมมันโฟ
เจอตอนช่างมาไป นี้มาแล้ว มา จัดการ มือเข้าเสาโอเค มาแล้ว เดี๋ยวเราค่อย ขึ้นให้ว่ามาจากไหน
เดี๋ยวจะออกมา
อะไรนะครับ
ดีค่ะ
นี่ครับ
คุณค่ะ
นี่เปิดน้ำ ดูว่าน้ำ ล้นไหม นี่ข้อความแน่น บัง ยา
อันนี้มันจะลนไหม
ฮะ
มันจะลนปะ
ก็ถ้าล้นเขาก็จะบอกว่าล้น มันอยู่ที่การระบายน้ำไง เปิดลงไปนี่ อันนี้ปิดไปแล้ว ไปดูข้างบนกัน ดูอะไรบ้าง อ๋อนี่คล้ายๆเหมือนกัน เช็คน้ำอันนี้คือเช็คระบบน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ครับทั้งน้ำทั้งไฟครับ
อ๋อ อืม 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 ตอนนี้เปิดไฟ หลบไป ตัดโป๊ะ อืม เช็คน้ำรั่ว ส่วนใหญ่ประตูนี่มีใครเขาแก้อะไรไหมครับ
อ่าถ้าแสงตัวแสนสิริเองไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องน้ำรั่วไม่ค่อยเจอ
ไม่ค่อยมี อ๋อ
แต่น้อยมากเลยนอกจากเป็นบ้านสต็อกจริงๆซึ่งโครงการเขาก็รู้ตัวว่า
อ๋อ
เป็นบ้านสต็อกอันเนี้ยโอเคอาจจะเจอบ้าง
อ๋ออ๋ออ๋อ
บ้านเสร็จตามสเก็ตด้วยไม่ค่อยมีปัญหา
บ้านสุดท้าย ครับ
ด้วยตัววัสดุที่เขาใช้ด้วยแหละก็ไม่ได้แบบ
ก็ไม่ได้อะไรใช่ไหมอ๋อ
แต่โอเคบ้านสต็อกแบบพวก ผ่าด้านขอบอย่างเงี้ยครับบางทีมันจะแบบ
อ่าฮะอ่าอ่า
ร้าวไปแล้วอะไรเงี้ยเขาก็มายาแนวปิดใหม่
อืม แสดงว่าการแก้ไขบ้านเราก็คือแค่ยาแนวอย่างเดียวทำอะไรไม่ได้
ถ้าเป็นน้ำซึมครับก็ใช่ครับเพราะมันจะซึมตามเนี่ยตามรอยต่อของวัสดุ
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าบ้านร้าวในตัวบ้านมันจะเป็นร้าวสี
อ่าฮะ
โอเคเกิดจากตอนที่เรายังไม่เข้าอยู่บ้านมันอบ
อ่า
อย่างสมมติว่าเรา ตรวจมาเสร็จแล้วแล้วลูกค้ายังไม่ได้เข้าอยู่ยังแค่โอนทิ้งไว้แล้วก็ปิดบ้านร้อนๆพอเปิดปุ๊บมันกลายเป็นว่าเย็น
อ่า อ่า อ่าอ๋อหดตัวโอเค
วัสดุก็หดตัว ส่วนมากก็เจอกับฝ้ากับผนัง
ครับ
แต่อันนี้โอเคอาจจะเคยอาจจะมีเจอบ้าง
อ่าแต่ว่า
แต่โครงการเขาก็เก็บให้ครับมันเรียกมาเพราะว่าเขาก็เข้าใจว่า
อ่าอ่า
มันมีโอกาสเจอแบบนี้อยู่แล้ว
แต่มันเป็นแผ่นชีตใช่ไหมฮะอันเนี้ย
ใช่ครับคือถ้าร้าวแบบปิดบ้านแล้วบ้านร้อนส่วนมากจะเป็นฝ้ากับผนัง
อ่าฮะ
เพราะว่าฝ้ามันวัสดุตัวหนึ่งผนังก็คอนกรีตตัวหนึ่ง
อ่า
มันหดตัวไม่เท่ากันก็เลยอาจจะมีร้าวบ้าง
อืมครับ
แต่เรื่องนี้โครงการเข้าใจดีเขาก็จะโอเคเดี๋ยวมาเก็บ ให้ลูกค้าให้
อ่าใช่
ข้างนอก ก็มี หนึ่งสองสาม หนึ่ง สี่ ห้า โอ้หก เจ็ด แปด เก้าเก้า เก้านะครับ 10 11ผมคงไม่เดินไปฝั่งโน้นนะผมกลัวแต่สุดท้ายก็บ้านตัวเองก็ต้องนั่นอยู่ดี ข้างนอกมีประมาณ11 6 7 8 9 20 21 เออนี่เหรอ2 3 24มีทุกที่นั่นแหละ 25 26 27 28 29 30ประมาณ30ชั้นล่าง นะเดี๋ยวค่อยว่ากัน
นี่ครับ นี่คือวางแผนจะแต่งเติมบ้านแล้ว
แล้วก็ต้องเอาช่างมุงลวดก่อน
มุงลวดผ้าม่าน ภารกิจ
ก็เป็นการจิ้งจกด้วยเพราะ
การจิ้งจกด้วยภารกิจเจอ
ว่าเห็นแล้วตัวหนึ่งนะเราก็จะไม่ให้มันเข้ามาเด็ดขาด
แต่ตัวเล็กไง ก็เลี้ยงตอนนี้จะได้เชื่อง
เพราะว่าไม่ได้ จิ้งจกไม่ได้เลย
โอเค พอถึงจริงๆก็ ไม่รู้จะถ่ายอะไร ก็ปล่อยเข้าตัวไป เดี๋ยวเราจะบอกว่าบริษัทอะไรนี่อยู่นี่ นะครับ ติดต่อได้ ดี ปึ๊บ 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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เยอะไหมฮะ
ไม่ค่อยเยอะครับมันเป็นงาน
ปกติเนาะ
สถาบันเฉยๆครับแบบงานสีซะส่วนมากนะ
อ๋อ
น้ำรั่วน้ำซึมไฟฟ้าปกติอยู่แล้ว
ครับ
ไม่น่ากลัวอะไร
อืม ก็มีนี้ กับตรงนี้
เดี๋ยวสีมาใหม่แต่ปลอดภัยครับว่า
นั่นแหละครับ
อืม โอเคเรียบร้อย
อ๋อ ไม่รั่วไม่ซึม
ใช่ครับ
อืม อืม แบบนี้ อืม อืม อืมโอ้ อืม อืม อืมกระจก อืม
เนี่ยตัวอย่างที่บอกว่าถ้าบ้านอบร้อนๆแล้วมา อากาศ
อ๋อ
เปลี่ยนเลยครับก็จะร้าวรอยต่อระหว่าง
อืม
ฝ้ากับผนัง
อืม
แต่เดี๋ยว ตอนเข้ามาอยู่อาจจะบอกดูสังเกตดูอีกที ถ้ามีก็บอกให้เขาเก็บให้
อ๋อครับ
อ๋อนี่คือห้องมันร้อนเปิดแอร์
อ๋อฮะ อ๋อ ก็น่าจะเป็นเกือบทุกบ้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับค่อนข้างจะเป็นเยอะ
อ๋อ
บ้านที่ ปิด แบบเข้ามาแรกๆแบบร้อนๆมากๆจะเจออย่างนี้บ่อย
อ๋อ อ๋ออันนี้ห้องของเล่น อืมอืม อืม อืม เป็นลักษณะทั่วไปของบ้านนะจ๊ะ โอเค
หมายถึงว่า ได้ยินเสียงชัด
ว้าว สวย
กลับด้าน
ๆมามา
ไม่ เลย
อ่า
แก้ไข
เหมือนจะลืมลง
โอเค
ลงเลย
เดินทาง
เดี๋ยวไปลงย้อนหลังไป
ไปไหนสักที่นึกไม่ออก
แกนดิโอ
ที่เพิ่งล่าสุดอะ
ที่กูไม่ได้ไปไงกูทำงาน
ถึงว่า
ที่มึงเอาก่อน
อ่ะเธอชั้นสอง
อันนี้
โอเค ตะกี้ก็ ตรวจเสร็จแล้วนะครับ น้ำไฟ ไม่รั่ว ไม่ซึม ก็ของแสนสิริก็ช่างบอกว่าโอเค นะ ก็ดูอีกทีก็คือเก็บสีเก็บรายละเอียดนะครับ ก็ ตอนนี้ก็นั่งเล่นไปก่อนนะ ถ่ายได้ไหม ถ่ายไม่ได้อีกเนี่ย โอ้ยนะ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ต้อง ขอบคุณเพื่อนต่อด้วย แล้วก็คุณตองด้วย จากบริษัท เนาะไว้ตรงนี้เหรอเอาไว้ตรงนี้ก็ได้ โอเค วันนี้ก็ หยุดแล้วไม่ได้เที่ยวเพราะมาดูบ้าน บ๊ายบาย